<coughs> ละครสั้นเรื่อง เมื่อน้องฉันเอาแต่ใจ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย คือทุกคนช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยนะคะทุกคนมัน พูดว่ามากยาวไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ก็มาเริ่มเลยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปมายาวค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำเลยค่ะ คือ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีเวลานะคะทุกคน คือหลายวันที่ผ่านมาเราไปเรียนหนังสือมาค่ะ ไม่มีเวลาทำเลยไปเรียนหนังสือ เออ ก็ ใครพูดนะคะไปเริ่มเลย นี่คุณเมื่อไหร่ทำกับข้าวเสร็จเนี่ย นั่นน่ะสิค่ะแม่ หนูหิวจะแย่แล้ว โอ้ยใกล้เสร็จแล้วจ้ะลูก เดี๋ยวแม่เอาข้าวไปเสิร์ฟนะจ๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เร็วๆนะแม่ เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วจ้าว่าอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะ กินได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันเราก็จะคือเราจะเปลี่ยนชื่อกับตัวละครเด็กๆนะคะเพราะว่าคือเราจะเรียกแต่ ช่วงคิดคือหลายๆคลิปที่ ละค่ะเรื่องละครสั้นเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดแต่ลูกอมกับมะม่วงแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อบ้าง นะ แล้วก็จะเอาชื่อน้องนะคะ น้องชายเป็นเป็นผู้ชายนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า ปุกกี้นะ คุณเดี๋ยวจะเป็นเรียกปุกกี้มาก่อนนะ โอเค ปุกเก้ปุกกี้ลูก อะไรเหรอครับแม่ นี่จะเล่นแต่โทรศัพท์เอ้ยจะเล่นเล่นคอมพิวเตอร์อย่างนี้ไม่ได้นะ ไปกินข้าว มีไข่เจียวของโปรดหนูเลยไปกินไหม ไม่เอาอะครับ ทำไม ก็ผมอยากเล่นคอมพิวเตอร์อะหนูอยากผมอยากผมอยากเล่นเกม Roblox ครับ โอ้ยมานี่เลย ไม่นั้นฉันแม่ไม่ให้ไปกินข้าวนะว้าก็ได้ ไปแล้วปุกกี้ นี่นี่เราจะเรียกชื่อพี่สาวว่า เออโม โม โมเดล โมเดล นี่โมเดล ค่ะ ช่วยดูแลปุกกี้หน่อยนะ ช่วงนี้เขารู้ ช่วงนี้มันดูเขาแปลกๆ ช่วงนี้เขาชอบเอาแต่ใจช่วยดูแลหน่อยแล้วคุณด้วยโอเคโอเค กินไข่เจียว อ่า หอมจะไปเย็น มานี่ จะไปเหยียบหัวทำไม อ่า มานี่ก่อนเลย ทำไมดูดื้อขนาดนี้เนี่ยฮะ อ้าวยังไม่เย็นน่ะ กินเดี๋ยวนี้เลย ไม่นั้นแม่ไม่ให้กินอะไรเลยนะ อ๋อก็ได้ เอ้าอะไร แป๊บแป๊บแป๊บ หืมกับข้าวฝีมือแม่นี่อร่อยมากเลยค่ะ หนูว่าแม่เป็นเชฟน่าจะดีนะคะ โอเคจ้าโมเดล แล้วปุกกี้ล่ะอร่อยไหม ไม่เห็นอร่อยเลย รสชาติก็ดูเปรี้ยวๆไป แต่ว่าเออ แต่ว่า รสชาติที่แม่ทำมันเยี่ยมอร่อยมากเลยนะ ฮะ ไม่ชอบเปรี้ยวๆไม่อะมันดูจืดๆยังไงก็ไม่รู้ กินให้หมดนะ กินไปแล้วต้องกินให้หมด อร่อยมาก คีบตุ๊กตาเล่นดีกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ คีบกล่องจุ่มเบบี้ทีวีสามเล่นดีกว่า อันนี้เราสร้างเองนะคะทุกคน ไม่ได้สร้างเองนะ อันนี้เราสร้างเองจริงๆเลย อันนี้เราสร้างเองนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอิม ตรง ตรง ท้ายท้าย ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาแจก เดี๋ยวเราอ่ะจะให้ ไอ ดี ทีนี้นะคะทุกคนเป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ย อยากจะให้ ไอ ดี นะคะทุกคน อืมที่พี่ กล่องจุ่มเบบี้ทีวีสักได้แล้ว สมมตินะคะว่าได้ อืมแกะดีกว่าชึบ ฟึบว้าวได้กล่องจุ่มอยากได้กระต่ายมากชึบ ว้าวได้จระเข้สมมุตินะคะว่าได้จระเข้ เย้ได้จระเข้ก็ไม่เป็นไร <laughs> นอนเล่นๆดีกว่า แหวะไม่เห็นจะอร่อยเลย ไปคีบดูไปคีบกล่องจุ่มเบบี้ทีวีสามดีกว่า ฟลึบแดงสมมตินะคะว่า ในตรง เนี่ย อันนี้เลยค่ะทุกคน สมมตินะคะว่ามันกำลังคีบอยู่ ที่มันนิ่งๆอยู่ค่ะ สมมตินะคะทุกคน โอเคเฟ่อัตยันฟรีฟลึงเหนียวพ่อไม่ได้อะ อยากได้อยากได้ทำไมพี่ได้อะ ไม่เอาหรอกไปซื้อของเล่นดีกว่าเจอที่ยูมา นี่คุณเดี๋ยวฉันขอ คุณกินข้าวเสร็จแล้วอร่อยมากเลยวันนี้ อืม ฉันก็ชอบนะคะฝีมือของตัวเอง มาพ่อจ๋าแม่จ๋า มีอะไร มีอะไรจ๊ะ คือว่าผมขอไปโยมาได้ไหมคะ ได้จ้ะ คือแป๊บหนึ่งนะแม่มีเงินกี่บาท โมเดลลูก อืมลูกเล่นแต่ตุ๊กตาอีกแล้วแม่จะให้หนูไปไหนล่ะคะ ไปยูมากับแม่ไหมจ๊ะไปค่ะไป โอเค ลุกขึ้นเร็ว ค่ะ อืมแม่มีเงินสดอยู่หนึ่งร้อยบาทและจ้าในบัญชีก็หนึ่งร้อยบาท โอเคห้ามซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ พ่อ พ่อเงินสดพ่อไม่มีเลย ส่วนในบัญชีอะ ประมาณสิบเก้าจุดห้าสตางค์เอง โอ้ย แม่จะให้ซื้อไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ซื้อน้อยๆนะจ๊ะประหยัดหน่อย บ้านเราไม่ได้รวยนะ ไปไป ไปกันเถอะ พ่อทำไมผมได้ทำไมผมได้เดินน่ะทำไมพี่ได้อุ้ม โอ้ยก็หนูอ่ะทำตัวเอาแต่ใจอ่ะแห่แห่พออุ้มแล้วดุกดิกดุกดิกอ่ะ แห่ พ่อก็เลยทนไม่ไหวก็เลยอุ้มพี่แทน แทน อ้าวว้าย เคขึ้นรถแล้วนะป้ายูมาด ถึงแล้วไปไปลงลงลง ห้ามซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทที่แม่บอกนะโอเคค่ะโอเคก็ อืม ยูมาดยูมาเชิญยินดีต้อนรับค่ะ มาเร็วลูก ห้ามซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทโอเคไหม โอเคครับโอเคค่ะเออเดี๋ยวพ่อจะยืนรออยู่ตรงนี้นะ งั้นส่วนแม่ก็น่าจะยืนรอตรงจุดนี้เลยกัน มาเร็วคุณฉันขอยืนด้วยเชเชมามา เอาทำไมไปไม่ได้ อืม อืมเอาทีละอันดีกว่าไอติมสิบบาท ไม่ใช่อันนี้ได้ดีกว่า ป๊อกกี้กี่บาท ยี่สิบเอ็ดบาท อืมก็น่าจะลดได้สามสิบเอ็ดบาทพออยู่โอเค ได้ได้ ฉากก๊วยสี่สิบเก้าบาทอืมไม่เอาดีกว่าประหยัดหน่อยหน่อย ละกันนะ ก็น่าจะเป็น แปดสิบแหละ อืมจะได้แปดสิบบาท ไม่เอาอ่ะกลัวน้องซื้อเยอะมากจน รวมของฉันด้วยน่าจะไม่พองั้นไม่เอาแล้วกัน สับเอ้ย มีซาลาเปาด้วยยี่สิบบาทเองก็โลละสิบเอ็ดบาทงั้นเอาแค่นี้ก่อนละกันนะน้อยๆได้มาแล้วค่ะ ป๊อกกี้ไอศครีมแล้วก็ซาลาเปาค่ะสามอย่างเคเคจ้ะ น้องไปซื้อเร็วๆนะ ก๊อปปี้ อู้ช็อกโกแลตเอาเอ้ยครั้งที่หนึ่ง นี่เอ็นี้ด้วย หนังสือการ์ตูนเอาไปนี้ด้วยเนี่ยอันนี้อะไรอะกระดาษ เขียนขาวอ่านไม่ออกอะ เว้ยป๊อกกี้ด้วยขนมขบเคี้ยวด้วย เย้ ข้าวปั้นด้วยแล้วก็ซูชิด้วยข้าวกล่องด้วยแซนด์วิชด้วยฮอทดอกด้วย ชาก๊วยด้วยซาลาเปาด้วย อ่าแค่นี้ก็ โหซื้อเยอะขนาดนี้มันจะพอได้ไหมเนี่ย พอแน่นอนครับผมแค่หนึ่งร้อยบาทก็เยอะแล้วเหมือนหนึ่งล้านบาทเลย เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ คิดคิดคิดเงินคิดเงิน มาเร็วคุณ เช นี่ค่ะ ตึ๊ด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 ทั้งหมดราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ โอ้โหนี่ ปุกกี้ทำไมหนูซื้อเยอะขนาดนี้ฮะซื้อน้อยๆหน่อย อืม งั้นหนูขอคัดออกค่ะ คัดออก คัดออกขอแบบไม่เกินร้อย งั้นหนูก็จะมาคัดออกประมาณน่าจะหลายอย่างอยู่ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ค่ะแยกกันนะคะ เออทำไมมีแต่ของพี่อะไม่มีของผมบ้างเลย ก็น่าจะคัดออกประมาณห้าอย่างละกันค่ะ โอเคค่ะ เออทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ผมจะเอาอันนั้นด้วย อันนู้นด้วย อันนี้ด้วย ไม่ได้ เขาคัด แม่จะให้เขาคัดออก แม่มีเงินตั้งร้อยเดียวในเงินสดอะส่วนส่วนอยู่ในบัญชีแค่หนึ่งร้อยเรียวเอง บ้านเราไม่ได้รวยนะ ลูก รู้ไหมคะปุกกี้ ไม่เอาผมจะเอาอันนี้ด้วย เอานั้นด้วย ไม่เอาไม่เอาผมจะเอาไม่ นี่ อย่าเอาแต่ใจสิ เนี่ย เป็นพี่ตัวอย่างนะ พี่อะเขาไม่เห็นเอาแต่ใจเหมือนหนูเลย เอาแต่ใจทำไมหา ยังยังยัง ยังอีกยังอีก นี่แม่เหนื่อยนะ รู้ไหมเนี่ยแม่เหนื่อยขนาดไหน ไหนเนี่ยคือ เนี่ยหนูอายุกี่ขวบแล้วสองขวบครับ เนี่ยอายุแค่สองขวบเนี่ย ตอนพี่ที่อายุสองขวบเขาก็ยังไม่เป็นเหมือน เหมือนปุกกี้เลย เนี่ยเป็นพี่ตัวอย่างบ้าง เนี่ยเรียนตามแบบพี่บ้างเป็นตัวอย่างพี่ ไม่เอาผมจะเอาอันนั้น ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้งั้นแม่ไม่พาหนูกลับบ้านนะ แม่จะ พา แม่จะทิ้งหนูไว้ที่นี่และจากนั้นก็จะเลี้ยงเลี้ยงดูแค่โมเดลเท่านั้น โมเดลเป็นเด็กดี ซื่อสัตย์กตัญญูใฝ่หาความรู้เชิดชูคุณธรรมเปิดเรื่อยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เขาเขาซื่อสัตย์นะ เขากตัญญูเป็นเด็กดีสามัคคีนะ อืมดูนี่ก่อน ซื่อสัตย์เขาอะซื่อสัตย์กตัญญูใฝ่หาความรู้เชิดชูคุณธรรม ใช่มาก่อนค่ะ ไป ไปเถอะ ไปกันเถอะจากโมเดลค่ะ ปล่อย ปล่อยน้องวันนี้แหละ แม่ทนไม่ได้แล้ว ไม่ อย่าไป เอออย่าไป อย่าไป แล้วก็เลิกทำนิสัยแบบนี้ได้แล้ว แม่เหนื่อยนะ นะพ่อก็เหนื่อย ใช่ พ่อก็เหนื่อยนะ น้อง พี่เหนื่อยนะ รู้ไหมฮะ เห็นไหมโมเดลยังเหนื่อยเลย แม่ไม่พากลับบ้านนะ เพื่อสงสารผมบ้าง เป็นแบบนี้ไม่มีใคร ที่อย่าง ถ้าหนูโตไปอ่ะ ถ้าหนูอยากเป็นอย่างนี้อีกไม่จะไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนหนูเลยนะ เร็วเร็ว ไป กลับบ้าน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บก่อนที่เราจะไปรับชมคือต่อก่อนที่เราจะไปนะคะ คือเราขอ แจก ไอ ดี บ้านหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวกับอันนี้แจ็คแพทเอาจบ ไอ้แค่แค่บินไปค่ะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะทุกคนมาแจก ไอ ดี บ้านหลังนี้ที่มันมีความตกแต่งมากขึ้น โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาแจก ไอ ดี กันเลยนะคะ อย่าง อย่างแรกเนี่ย ใครสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย ให้ทุกคนนะคะกดไปที่เมนูค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน กดไปที่เมนูค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ลูกศรใหญ่ๆไป รู้สึกว่าเหมือนลูกศรใหญ่ไป งั้นทำเป็นวงกลมดีกว่า นี่เลยค่ะทุกคน กดไปที่เมนูนะคะ ตามที่วงกลมบอกไว้ โอเค จากนั้นเนี่ยทุกคนก็กดคำว่าพร้อมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน บางคนเขาก็ ไม่ได้ บางคนก็เรียนภาษาอังกฤษอย่างไม่เก่งนะ ทุกคนก็กดคำว่าพร้อมค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเออ กดตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะใส่ ไอ ดี นะ กดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนอ่ะก็ต้องกดไอ แผ่นยาขาวขาวๆอย่างนี้นะคะทุกคนกดเข้าไปเลย แป๊บนึงนะ ให้ทุกคนเนี่ยพอทุกคนอ่ะกดไปที่ นั่นตรง ไอ้ตรงนี้เสร็จเนี่ยให้ทุกคนอ่ะพิมพ์เลขนี้เลยนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ทุกคนน่ะเออนี่ก็คือเป็น ไอ ดี นะคะ เป็น ไอ ดี นะคะ จะเป็นชื่อว่าบ้านน่ารัก อ่าทีมตา ไอ ดี นะคะทุกคน ไอ ดี ก็คือ เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่หกเก้าสี่หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะคะ ทุกคนพิมพ์เลยนะ เนี่ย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  โอเคค่ะ พอทุกคนอ่ะพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย จาก อ่า อันนี้เราจะก๊อปเอ้ย อันนี้เราจะ copy นะทุกคน copy ไอ ดี อ่า พอทุกคนเนี่ยใส่ ไอ ดี นี้เสร็จแล้วใช่ไหมและจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่าโอเคค่ะ ทุกคนปุ่มโอเคนะ กดไปที่คำว่าโอเคเลยจ้าแล้วเปลือก
อือฮึ อ่า
จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยคือกดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ
เออ
นี่ดาวน์โหลดนะคะ กดเข้าไป มันก็รอสักครู่ค่ะ
อืม
ถ้าทุกคนอยากออกหน้านี้เลยนะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยกดกากบาทข้างล่าง เลยค่ะทุกคน
อยากฟังใช่ไหม อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
เราจะย้ายที่เนี้ย มันต้องย้ายยังไงอะแป๊บขอย้ายที่ก่อน
ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยกดกากบาทนะ
อืม วิธีปลดหนี้ก็คือ
จะกดกากบาททุกคนเห็นได้ยังไง
การทำในสิ่งที่ตน
เอ่อให้ทุกคนกดกากบาทข้างล่างเลย
อือฮึ
ค่ะ อันนั้นเอาลูกบอลอันนี้แล้วกัน ให้ทุกคนเนี่ยกดกากบาทข้างล่างค่ะ
อ่า รู้จัก
ทุกคน
อืม
อันนี้เลยนะเนี่ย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 
รู้จักพอด้วย เน้นผลิต เน้นผลิต อย่าเน้นบริโภค อย่าเน้นบริโภค
พอทุกคนน่ะกด
ขยันขยัน
อ่า ทุกคนน่าจะกดแล้วนั่นก็จะหายไปเลยค่ะ
ลด
วิธีการได้แจ็คพอตนะคะ แบบนี้เลย นี่อย่างอย่างแรกให้เราเนี่ย กด คือแค่วิธีแรกเองนะ แค่ แรกๆอย่างแรกทุกคนกดแจ็คพอตค่ะ
อือหือ ได้ว่ะ
แจ็คพอต นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะ
The best โฆษณา of the year เลยนะครับ
พอทุกคนกดแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
อ่ะสอนแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บง้อ